สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกรกฎในเดือนกันยายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกันยายนเดือนที่ 9 ของปี 2564 กันเลย ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ภาพรวมทั้งหมดคือ 5 ดวง กลางๆค่อนไปในทางมากนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดกันเลยนะครับของตัวคุณก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้ในรายเดือนเพราะเป็นดาวพิเศษเนาะโคจรไวเกินไปนะครับ ถ้าจะให้พยากรณ์ในแต่ละเดือนเนี่ย สงสัยว่าต้องเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะจบคลิปได้ดังนั้นมันยาวมันเยอะเกินไปมันคือบางทีมันไม่สามารถจะ ปฏิบัติได้จริงอะ่ะเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็หมดแป๊บเดียวมันก็ถึงแป๊บเดียวมันก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับตัวเราเองนี่แหละเป็นคนลอยอารมณ์นะครับคนราศีกรกฎเป็นคนที่ ลอยอารมณ์เพราะว่า ดวงจันทร์เคลื่อนไปในราศีไหนก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นแบบนั้นเขาจึงบอกว่า ดาวจันทร์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่เหมือนดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยจะแน่นอนถึงจะขึ้นวันตกวันเนี่ยแต่องศาของอาทิตย์เนี่ยจะเดินช้าหมายถึง1เดือนจะย้ายราศี1ครั้งดังนั้นเนี่ยมันยังมีสโคปที่กว้างกว่าดาวจันทร์เนี่ย2วันครึ่งเท่านั้นนะครับที่อยู่ในราศีเดียวดังนั้นเนี่ยมันไวมากแล้วเปลี่ยนฤกษ์อีกนะครับ เขาจะกำหนดไว้ว่าประมาณ1ฤกษ์ต่อ1วันนะครับดังนั้นเนี่ย คำพยากรณ์ก็จะเปลี่ยนตลอดดังนั้นเนี่ยมันเร็วเกินไปไม่สามารถนำพยากรณ์ได้เนาะอันนี้ก็จะ แบบภาพกว้างเป็น1ปีไปเลยนะครับก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่า คำกรของโหราศาสตร์ไทยก็จะบอกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะครับหมายถึงได้ง่ายๆมีคนหยิบยื่นให้ง่ายๆไม่ได้แปลว่าราชาให้โชคหรอกนะครับแต่ว่าแปลว่า คนอื่นให้ง่ายๆมันเป็นคำโบราณ ทีนี้มันหมายถึงว่าตัวเราเนี่ย มีเสน่ห์อยู่แล้วคนราศีกรกฎเป็นจริต คำว่าจริตในที่นี้ผู้ชายอย่าเพิ่งขยาดคำนี้นะครับคำว่าจริตในที่ ในทางโหราศาสตร์หรือโบราณเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงบุคลักษณะนะครับหรือบุคลิกนั่นเองบุคลิกนิสัยของคนเรานี่แหละเขาเรียกรวมๆว่าจริตครับไม่ได้แปลว่าจริตจะก้านนะแต่ว่าจริตหมายถึงจริตไปในทาง ผู้ชายก็จริตไปในทางแมนทาง แข็งแรง ในทางสุภาพในทางอ่อนโยนอะไรแบบนี้เขาจะแยกแยะแบบนี้ทีนี้จริตมันหมายถึงจิตใจด้วยนะครับใครที่ออกไปในทางแมนๆหน่อยก็จะเป็นคนที่หรือผู้หญิงนะก็คือแบบว่าห้าวๆหน่อยก็จะหมายถึงว่าแข็งกร้าวนะครับเป็นคนที่แข็งกร้าวแต่ไม่ได้แปลว่าเสียนะแต่หมายความว่าเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วดูแข็งกร้าวไปหน่อยนะครับทำอะไรก็กระโดกกระเดกอย่างเงี้ยอย่างเช่นใครที่ได้ดาวจันทร์เป็นประอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่กระโดกกระเดกครับอาจารย์โบราณอาจารย์ได้บอกไว้แบบนี้ถ้า ดาวจันทร์ เป็นอุดเป็นเกษตรเนี่ยก็หมายถึงเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีนะครับเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากเลยนะครับกลับเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าดาวจันทร์อยู่ในราศีธาตุน้ำทั้งหมดอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายครับ อ่อนไหวอ่อนโยนงอแงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ ขี้กลัวอะไรเงี้ยครับ คนขี้วิตกกังวลอะไรแบบเนี้ยเนี่ยดวงจันทร์จะบอกได้หมดเลยครับจะเป็นตัวบ่งบอกถึงใจของเรา คือเข้าสู่ราศีไหนเนี่ยภพเรือนอะไรเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าเขาคิดอะไรอยู่ในวันนั้นๆวันนี้จิตใจหมองมัวตกอริมรณะวินาศแต่ถ้าเผื่ออยู่ในภพเรือนที่ดีก็จะไปในทางดีคือจิตใจ อย่างเช่นตกลาภะก็หมายถึงมีจิตใจที่ค่อนข้างดีอยากได้อยากมีนะครับขยันหาขยันทำอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่า ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับโฟกัสเป็นเรื่องๆไปอย่างเงี้ยครับดาวจันทร์นะก็สามารถบอกสถานะกว้างๆของความคิดและจิตใจของคนคนนั้นได้เหมือนกัน ก็สามารถพยากรณ์ได้ในพื้นดวงเท่านั้นนะครับหมายถึงว่า ดูส่วนตัวเพราะว่า มันดูแค่ที่เดียวก็จบแต่ถ้าเผื่อจะให้ดูทั้ง12ราศีในราศี หมายถึงคลิปเนี้ยจะให้ดูทั้ง12ราศีมันไม่ไหวครับเพราะว่าครึ่งชั่วโมงเนาะคนพูดก็ไม่ไหวคนฟังก็ขี้เกียจรำคาญฟังแล้วอะไรแบบนี้ครับก็เลยเอาเป็นรอบ1ปีก็ถือว่าโอเคยังอยู่ตำแหน่งที่ดีได้ง่ายอยู่แล้วมีคนอบอ้อมอารีเมตตาให้ง่ายๆนะครับทุกอย่างนะอยู่ที่จริตคุณนั่นแหละพยายามเขาเรียกอะไรปรับบุคลิกภาพให้เข้ากับบุคคลอื่นๆให้ ดีแล้วคุณจะได้โชคได้ลาภครับคนอื่นเขาจะหยิบยื่นให้ง่ายๆให้โอกาสง่ายๆนั่นเองนะครับยังไง ทุกอย่างอยู่ที่ตัวทำนั่นแหละนะครับต่อไปเรามาดูเรื่องของการโคจรยกย้ายราศีในเดือนกันยายนนี้นะครับมีการโคจรยกย้ายราศีดวงแรกคือดาวเกต ย้ายราศีเข้าสู่กรกฎวันที่3กันยายน64บอกไปแล้วในคลิปการพยากรณ์ภาพรวมในปลายปี2564ซึ่งดาวเกตเนี่ยเป็นนกสองหัวใครที่ยังไม่ได้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับเพราะเป็นภาพรวมระยะยาวให้เราได้ ดาวเกตเป็นนกสองหัวเพราะอะไรเพราะเป็นดาวอัพยกฤตดาวอัพยกฤตเนี่ยมี2ดวงคือดาวอาทิตย์กับดาวเกตหมายถึงเขามีอำนาจพิเศษกว่าดวงอื่นนะครับสามารถให้แสงและให้พลังกับดาวดวงอื่นได้แล้วแต่เขาไปเกาะกลุ่มกับดาวใดเขาไม่เลือกข้างเขาอยู่ทั้งสองข้างเขาอยู่ดาวศุภเคราะห์เขาก็จะให้ผลที่ดีฟื้นฟูดวงชะตาไปสู่สิ่งที่ดีแต่ถ้าเขาอยู่กับบาปเคราะห์ก็จะจมดิ่งเลยครับผลตรงกันข้ามทีนี้ณปัจจุบันดาวเกตโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ เล็งกับดาวคือทับราศีเกิดไงก็จะมีเรื่องวุ่นวายหน่อยมี sixth sense มีลางสังหรณ์เยี่ยมเลยครับแล้วเล็งกับดาว เสาร์ที่อยู่ในราศีมังกรในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังกลับมา ดาวเกตเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยจึงมีทั้งดีและเสียดาวเกต เล็งดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรก็มีข้อดีเรื่องของความมั่นคงความยืดยาวความ ถาวรนะครับระยะยาวไปเลยแต่ข้อเสียคือดาวเสาร์เป็นดาวบัพประเคราะห์ประธานไงก็เลยหมายถึงความเหนื่อยหนักแบกภาระเข้มงวด ตรึงเครียดกดดันนะครับดาวเกตเล็งอย่างเงี้ยยิ่งทวีคูณความยาวนานความเหนื่อยยากความ เครียดมากมายนะครับแต่โชคดีอยู่แค่2เดือนเท่านั้นของดาวเกตนะครับดังนั้นเนี่ย เดือนกันยายนกับเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ร้ายมากๆเลยบอกเลยนะครับต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับ พระดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังมันไม่คุ้มครองดวงชะตาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้เนาะทีนี้ มาดูดวงที่2บ้างคือดาวอังคารนะครับย้ายราศีเข้าสู่ราศีกันวันที่6กันยายน64ได้ตำแหน่งมหาจักร หมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันนะครับเหนื่อยยาก ดาวอังคารเป็นดาว action ดาวแห่งการกระทำนะครับแต่อยู่1เดือนครึ่งก็จะออกนะครับดาวมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันอยู่ไม่เป็นที่ครับวิ่งเต้นแก้ไข แล้วก็ วิ่งเพื่อให้ได้มาด้วยนะครับก็มีข้อเสียอยู่ก็คือความเหนื่อยยากแต่ข้อดีหมายถึงความสำเร็จดาวอังคารเป็นดาวแห่งการกระทำทุกอย่างบนโลกใบนี้ถ้าทำมันก็ต้องสำเร็จอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย ก็พยายามเข้าดาวอังคารที่ดีหมายถึงการมุ่งมั่นความพัฒนาความวิริยะอุตสาหะนั่นเองก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเข้าในทางดาวอังคารร้ายหมายถึงการใช้อารมณ์นำชีวิตปัญหาจะมีมาตลอดไม่มีวันสิ้นสุดเลยแล้วก็จะประสบความล้มเหลวตลอดนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะด้วยความร้อนแรงเร็วก็จะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาเกิดขึ้นเนาะ ก็ระวังตรงจุดนี้นะครับต่อไปดาวศุกร์ย้ายราศีดวงที่3ก็สู่ราศีตุลอยู่ในราศีของตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรวันที่8กันยายน64 1เดือน ก็หมายถึงการเงินและความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะดีครับ ก็ถือว่าโอเคแต่เล็งกับดาวมฤตยูสิครับกลายเป็นว่าพลิกเลย บอกไปแล้วในคลิปการพยากรณ์ภาพรวมนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวทุกดวงมีดีมีเสียหมดในเดือนนี้ยกเว้นดาวพฤหัสบดีร้ายอย่างเดียวเลยนะครับดาวศุกร์เป็นเกษตรดีเรื่องของความรักความมั่นคงความยาวนานเกี่ยวกับเรื่องของความรักความการเงินเนี่ยเนาะแต่เล็งกับดาวมฤตยูหมายถึงอาเพศครับหมายถึงการพลิกผันแบบฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวกระทันหันทันด่วน คือเซอร์ไพรส์นะครับแต่ในทางร้ายนะ วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดดาวศุกร์เล็งมฤตยูเนี่ยก็คือการอย่าคาดหวังเพราะมันหมายถึงการผิดหวังอย่างไม่คาดฝัน ถ้าวิธีการแก้ง่ายที่สุดก็คือถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังไงครับแต่มันทำยากนะเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยยึดมั่นถือมั่นครับอยากได้มันก็ต้องเอาให้ได้ ตัวกูของกูตามโบราณที่เขาชอบพูดกันนั่นแหละหมายถึง ยึดมั่นในการกระทำในความคิดใน ตรรกะในทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองเลยทำให้มัน เปลี่ยนแปลงยากมันเป็นราศีธาตุดินแปลว่าเปลี่ยนแปลงยากนะครับ ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยพลิกแบบ ขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวจากหน้ามือเป็นหลังมือ ยกตัวอย่างง่ายๆจากจนเป็นรวยจาก รวยเป็นจนได้เลยนะครับก็หมายความว่าคนที่เป็นนักธุรกิจรวยๆเนี่ยอยู่ดีพลิกผันล้มละลายส่วนคนที่จนๆเนี่ย หรืออาชีพปกติมีระดับฐานะปกติแต่ถูกหวยรางวัลที่1อย่างเงี้ยครับลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างเงี้ยก็เป็นคนรวยได้ชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกัน นี่แหละเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ หรือพวกที่ดารามีชื่อเสียง ดังจากซีรีส์อะไรแบบนี้ครับก็จะดังข้ามคืนอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ก็จะทำให้ มีทั้งดีและเสียนะครับถ้าเผื่อคุณแก้ได้คุณก็จะได้รับความ มั่นคงอย่างยาวนานแทนนะครับ มันก็มีข้อดีอยู่นะอยู่ที่ว่าเราเลือกเราคิดเราทำอย่างไรนั่นเองนะครับต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่4ย้ายราศีเข้าสู่ราศีกันวันที่17กันยายน64 1 เดือนนะครับกำลังจะเข้าสู่ภาวะอับแสงแล้วในเดือนหน้าตุลาคมนั่นเองนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งระกาหาเช้ากินค่ำนะครับหมายถึงเหนื่อยยากในการทำมาหากินอยู่นะแต่1เดือนเท่านั้นนะครับแต่ฉลาดเลือกทำมาหากินดี ดาวอาทิตย์กุมกับดาวพุธคู่วิชาการหมายถึงการร่วมหุ้นเซ็นสัญญา อย่า เด็ดขาด เพราะมันมีคู่ปากเสียงและคู่อุบัติเหตุอยู่นะครับคืออย่างนี้ มันจะมีเกณฑ์การ ร่วมหุ้นลงทุน ลงนามเซ็นสัญญา การเป็นพันธมิตรกัน แต่ถ้าเผื่อมีการจดทะเบียนพวกนี้กลายเป็นว่าจะแตกคอกันในภายหลังและเป็นคดีความได้ในภายหลังได้ด้วยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้ดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับ อย่างเช่นดาวอังคารเจอกับดาวพุธเนี่ยคู่วิวาท คู่ปากเสียงนะครับ การทะเลาะเบาะแวงกันดาวอังคารไปมาจากเนี่ยมันไม่ยอมมันคือมันต้องเอาให้ได้มันต้องชนะอะไรอย่างเงี้ยครับพอเวลาเกิดเรื่องมันต้องชนะก็เลยกลายเป็นว่าทำทุกวิถีทางครับรุนแรงก็เอานะครับเพราะว่าอะไรดาวอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่อุบัติเหตุดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์หมายถึงการปะทะ การ เป็นพระเคราะห์คู่เลือดตกยางออกนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับก็จะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้นด้วย พยายามลดละเรื่องของการขับรถไวนะครับการ สัญจรทุกชนิดนะครับเพราะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวอังคารคือโลหะทั้งหมด และใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ อาวุธของมีคมมีดกรรไกร อะไรอีกอะ เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องจักรอย่างเงี้ยครับมันจะบาดจะทิ่มจะแทงเอาได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดคือดาวพุธดาวพุธหมายถึงสติสติมาปัญญาเกิดนะครับโฟกัสกับสิ่งที่ทำอย่าแบบ เขาเรียกอะไรสติหลุดหรือลอย สติลอยไปไหนก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ความคิดเลื่อนลอยอะไรประมาณนี้นะครับจะเกิดปัญหาได้เกิด การปะทะได้นะครับเกิดคดีความได้อะไรประมาณนี้และระวังเรื่องของการโอนเงินการอะไรแบบนี้ด้วยนะครับมันจะตกหล่นมันจะเสียหายมันจะเป็นพิษได้นะพวกเอกสารสัญญาต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ย ปัญหาต่างๆในเดือนกันยายนนี้แก้ได้ทั้งหมดด้วย 1. อย่ายึดมั่นถือมั่นปล่อยวางคือแก้ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตร 2. คือดาวศุกร์เล็งกับดาวมฤตยูผิดหวังอย่างไม่คาดฝันก็อย่าคาดหวังก็แก้ได้ละ ข้อ 3 ดาวอังคารที่เป็นมหาจักรกุมกับดาวคู่ศัตรู2ดวงคือดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยก็จะเกิดคือนำปัญหามาสู่เรื่องวุ่นวาย วิธีแก้ก็คือ ใช้สติ โฟกัสกับสิ่งที่ทำ และอย่าร้อนแรงเร็วนั่นเองก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นแก้ได้ในเดือนนี้ ก็ถือว่าโอเคก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ ไม่มีปัญหาภายหลังอะไรประมาณนี้ครับ คือ ดาวพุธเป็นดาวที่ดีที่สุดหมายถึงการเอาตัวรอดด้วยการที่เป็นธาตุน้ำหมายถึงการไหลลื่นดังนั้นเนี่ยถ้ามีสติแล้วทุกอย่างรอดแน่นอนนะครับผมลืมบอกไปว่าดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังนะครับในวันที่ 28 กันยายน 64 เข้าสู่ราศีมังกรจากกุมเข้ามังกรนะออกจากภพมรณะดีดีแต่ เข้าภพสุภะ ดันเสียเพราะดาวพฤหัสบดีทั้งถอยหลังและเป็นนิจเนี่ยเสีย2ต่อและดันไปเจอกับดาวเสาร์คู่พระคู่โจรอีกต่างหากนะครับมันหมายถึงการที่ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้ใหญ่ครับเมื่อถอยหลังเนี่ยหมายถึงการตรวจสอบ ริรอบ อีกครั้งหนึ่งการที่แบบว่าพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหมายถึงการจัดการด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะถูกล่าช้าไปหมดดาวถอยหลังแปลว่าล่าช้าเพราะ แทนที่มันจะถึงแล้วอะกับมันถอยหลังไปอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าการกระทำที่เหมือนกับไม่มั่นคงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันหมายถึงการที่ เราต้องรอคอยไงแต่โชคดีมากๆที่ถอยหลังแค่2เดือนเพราะปกติในแต่ละปีเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะถอยหลัง4เดือนนะครับอันนี้แค่ครึ่งเดียวเองดังนั้นเนี่ยเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับไม่เกินนี้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวพฤศจิกายนต้นเดือนเนี่ยก็ดีแล้วนะครับแต่ต้องระวังให้มากๆในเดือนกันยากับตุลาเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะเดือนตุลาเนี่ยเดือนที่อ่อนที่สุดเพราะมีดาวนั้น หมดกำลังหลายดวงเลยครับและย้ายราศีตั้งหลายดวงด้วยดังนั้นเนี่ยวุ่นวายแน่ๆนะครับในเดือนหน้ายังไงก็อดทนให้มากๆให้ผ่านพ้นไป2เดือนนี้และทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกตินั่นเองนะครับนี่ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ